สวัสดีค่ะ มาค่ะ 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 พร้อมแล้วเมื่อกี้ไลฟ์เช็ดกระจกให้ดูเซ็ตแล้วระบอจ้าบ่ทันแล้วจ้า วันนี้ขออนุญาตออกมาเป็นงานเป็นการเป็นการเป็นงานเด้อพี่น้องเด้อนะคะ สวัสดีเป็นทางการค่ะกับเลยาชาแนลชนีมีช่องนะคะ สารแนยืนหนึ่งนะคะ คนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้องเอ้ยอืม ก็ มันนี่สิมาเอาเรื่องหยัง จัวหัวข้ออาจจะดูรุนแรงเนาะพี่น้องเนาะจริงๆบ่ได้มีหยังดอกจ้าเขาก็จอเรียกน้ำไอ้เขาก็จั่วหัวเพื่อเรียกน้ำย่อยไปอย่างนั้นแหละนะ เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อันข่อยไปกดโทรหาไผบ่รู้ อันข่อยก็จั่วไปสละพี่น้อง มามื้อนี้สิมาเว้ากันเรื่องหยัง มาเว้าเรื่องไอ้ยัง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 วีซ่ามาทำงานเราก็รู้แล้วเนาะว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้าง แล้วทีนี้ถ้าเฮาอยู่อยู่ไปเด้พี่น้องเฮามาเฮ็ดงานสโลวีเนียนี่พี่น้องอยู่อยู่ไป แล้วทีนี้เปลี่ยนนายจ้างทีนี้นะคะ พอเราจะเปลี่ยนนายจ้าง มันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้จริงๆนะ มันก็บ่แม่นเรื่องยากพี่น้อง มันบ่แม่นเรื่อง มันบ่แม่นเรื่องยากแต่คือมาเว้าว่าติมาเว้าเพราะหลายคนก็ยังบ่รู้อย่างเช่นไอ้ เป็นคนไทยล่ะสื่อสารภาษาภาษาสโลวีเนียไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะมาเล่าสู่กันฟังว่าขั้นตอนนะมันเป็นยังไง แล้วก็หลักๆนะถ้าคนมาถามข่อยส่วนตัวเด้อถ้าคนมาถามข่อยส่วนตัวว่า อัน เอ้ยเอ้ยข่อยสิไอ้ข่อยสิจ้างลูกจ้างข่อยสิเฮ็ดจังไดข่อยสิตอบไปคำเดียว บอกบัญชีค่ะ เพราะว่าคนทำบัญชีเขารู้ทุกเรื่อง เขาจะจัดการให้เป็นระบบหนึ่งสองสาม อันนี้คือขั้นตอนง่ายสุดคือบอกบัญชีของเรานะคะ เพราะว่าคนเฮ็ดบัญชีน่ะคือมือขวาของเฮาเขามีหน้าที่จ่ายเงินเดือนเฮ็ดบัญชีทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮาแม่นบ่พี่น้อง บอกบัญชี เพราะบัญชีถือเป็นพนักงานของเราเขากินเงินเฮาเฮาจ่ายเงินเดือนให้เขาตามที่เฮาตกลงกันแม่นบ่พี่น้อง แล้ว scope การทำงานของบัญชีหรือว่า bookkeeper เนี่ย อัน เฮาก็คุยกันดีลกันเอออาจจะเหมาเป็นว่ากี่บิลกี่บิลมีทำงานอะไรบ้าง เราก็คุยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ ถ้าเรารู้ไว้มันก็ไม่เสียหายเนาะก็สิเลยสิมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้แหละพี่น้องเป็นเหตุเป็นผลในการว่าทำไมถึงขึ้นไลฟ์เพราะว่ามันมีกรณีนี้เกิดขึ้นในสโลเวเนีย เออ เจ้าของต้นเรื่องน่ะ บอกเล่าหน่อยเจ้ว่าสันหลายคนก็ยังไม่รู้เออเออเออเว้าก็เว้าเว้าก็เว้าเนาะข่อยก็เป็นคนใจง่ายได้พี่น้องข่อยเป็นคนใจง่ายนะคะ ก็เริ่มที่ part แรกนะคะ ใบอนุญาตทำงาน N Enot Enotno นะคะ ไอที่เป็นใบทำงานรวมใบอนุญาตทำงานบวกไอใบอนุญาตพำนักทำงานรวมนะคะ ออกให้โดยไอเทศบาลนะคะ Upra Upravna enota นะคะ ตามแนะคำแนะนำของสำนักงานประกันสังคม อันนี้ก็จะผูกพันกับนายจ้างตำแหน่งงานแล้วก็สถานที่ทำงานเนาะอันนี้ทุกคนมีอยู่แล้ว ก่อนที่จะเปลี่ยนงานทุกคนมีอยู่แล้วตอนเข้ามาใช่ไหมคะ เขาสรุปก็คือตอนแรกที่เราได้ใบทำงานเข้ามาเหยียบสโลวีเนีย เพราะเขาอนุญาตให้เราทำงาน เราแต่งงานกันแล้ว เราทำงานกับเขาแล้วนะคะ อะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้ เออ ข้ามไปเรื่องนี้มาพูดการเปลี่ยนนายจ้าง ทีนี้มาเปลี่ยนการนายจ้างนะคะ ถ้าสมมติว่า นางสาวเอนี่จะลาออกจากเลยา นางสาวเอขออนุญาตนะคะเย้ยข่อยออกจากเจ้าแล้วเด้อ บอกล่วงหน้า แจ้งล่วงหน้า โอเค จบกันด้วยดี เลยานี่มีหน้าที่ไปแจ้ง เลยามีหน้าที่ไปแจ้งอะไร เลยามีหน้าที่ไปแจ้ง เอ็ม สอง และ เอ็ม สาม ก็คือ ใบ สิ้นสุดทางประกันสังคมนะคะ กับสัญญาจ้างนะคะ นี่เนาะ นายจ้างเก่าล่วงหน้าเขาจะยื่น เอ็ม สอง ให้นะคะ เขาจะไปยื่น เอ็ม สอง แล้วก็ เอ็ม สาม ทุกอย่างทุกสิ่งจะต้องทำภายในระยะเวลา แปด วันนะคะ ถ้านายจ้างเก่าไม่แจ้ง ก็ถือว่านายจ้างเก่ามีความผิดนะ เพราะว่า อันพนักงานคนนั้นสิค้างอยู่ในระบบ เป็นผีเฝ้าระบบนะพี่น้องเนาะ อืม เดี๋ยว ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ไปแจ้งซาวอร์ดขอเปลี่ยน พอพอเสร็จสรรพได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ไปยื่นเปลี่ยนงานใหม่ทีนี้ไปขั้นตอนที่ไหนซาวอร์ดนะคะ อันนี้พนักงานไปเอง แต่ว่าถ้าเรามีคนทำบัญชี คนทำบัญชีก็จะแจ้งเรามาเนาะ พร้อมกับไอ้ขอเปลี่ยนงานนายจ้างเดิมไปที่ซาวอร์ด สัญญาจ้างจากนายใหม่ สำเนาเก่า หลักฐานที่พัก สำเนาบัตรประชาชนอะไรก็ว่าไปรวมทั้งกระดาษ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เนาะ อืม ก็เป็นระดับขั้นนะคะ พอผ่านจากซาวอร์ดไปแล้ว นายจ้างใหม่ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง นะคะ ก็คือการเอาเข้าระบบประกันสังคมใหม่ มันขั้นตอนมันมีอยู่แค่นี้ ขั้นตอนมันมีอยู่แค่นี้นะคะ มันไม่ได้ยาก เพราะฉะนั้นนายจ้างเก่าแจ้งยกเลิกเราทุกสิ่งทุกอย่างอะภายใน แปด วัน แล้วเราก็มีระยะเวลาในการหานายจ้างใหม่ก็คือ สามสิบ วัน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จภายใน สามสิบ วันนี้ก็แสดงว่าประกันสังคมของเราน่ะ มันจะไม่ขาด มันจะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ จะยังอยู่ เราหานายจ้างใหม่เข้ามาสวม หรือว่าอาจจะเป็นด้วยระบบวีซ่าใหม่ อาจจะเปลี่ยนไปเป็นแต่งงาน ไปเป็นนักเรียน ซึ่งการยื่น ยื่นประกันสังคมมันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งประกันสังคมก็จะเป็นคนแนะนำเองสำหรับนายจ้างเก่านายจ้างเก่าออก เอ้ยสำหรับนายจ้างใหม่ นายจ้างใหม่ออกเอกสารอะไร นายจ้างใหม่ออกใบสัญญาจ้างนะคะ ใบ ใบเสนองานคนละใบนะ สัญญาจ้างกับใบเสนองานคนละใบนะ แต่ว่าทุกคนทุกบริษัทน่ะ มีเจ้าหน้าที่บัญชีอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่บัญชีเขารู้ขั้นตอน เขาจะทำ process ขั้นตอนพวกนี้ให้คุณ คุณมีหน้าที่ เตรียมเอกสารของลูกจ้างที่จะมาทำงานกับเรานะให้พร้อมนะคะ แล้วบัญชีเขาจะจัดการขั้นตอนพวกนี้ของเขาเอง แล้วก็เข้า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ก็คือการเข้าระบบประกันสังคมใหม่ ทุกอย่างก็คือจบ แล้ว ที่ว่าเป็นประเด็นทำไมต้องมาพูด ก็คือว่าปัญหาหลัก ผู้ที่เปิดร้านบางคนที่ไม่มีสามีเป็นฝรั่งเป็นสโลวีเนียนี่เนาะพี่น้องเนาะเว้าภาษาสโลวีเนียบ่ได้บัดที่นี่ปัญหานี่คือหยัง ปัญหาคือเปิดบริษัทแล้ว bookkeeper น่ะไม่สามารถพูดภาษาสโลวีเนียได้ เออ แล้วก็จำเป็นจะต้องมีล่ามที่เป็นคนไทยพูดภาษาสโลวีเนียใช่ไหม เออ แล้วด้วยความที่เราเป็นคนไทยคุ้นชินกันนะเขาคุยกับเขาเพื่อให้เขาไปบอกบัญชีให้เพราะบัญชีคุยกับเขาบ่ได้ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะคะสำหรับกรณีถ้าเป็นแบบนี้สำหรับสวยมอง ถ้า bookkeeper ทำงานดีก็อาจจะสื่อสารกันด้วยการส่งอีเมล เพราะเราสามารถแปลได้ หรือถ้าไม่ต้องการแล้วคืออยากอยู่แนะนำให้หา bookkeeper ที่พูดภาษาอังกฤษได้จะดีที่สุด เพราะว่าโอเคเพื่อนแนะนำมาบางทีเราไม่รู้หรอก ถ้าเราจะให้เพื่อนหา bookkeeper ให้เออหา bookkeeper หน่อยสิก็บอกว่าขอเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยนะ เพราะว่าเราจะไม่ต้องผ่านล่ามผ่านคนกลางไงมันสิเกิดกรณีสับสน บาดนี้คนที่เป็นล่ามพี่น้อง คนที่เป็นล่ามมีหน้าที่สิ้นสุดแค่เป็นล่าม เองไม่ได้มีหน้าที่ไปเดินเอกสารช่วยเขาค่ะ มันสับสนมันวุ่นวายเพราะว่าเขาบอกไอ้เวลาเกิดกรณีจะเปลี่ยนนายจ้างเปลี่ยนลูกจ้างอะไรกัน เขาบอก bookkeeper bookkeeper น่ะ มีหน้าที่ทำอยู่แล้วเขาทำของเขา มันไม่ใช่หน้าที่ของล่ามจบนะคะ นี่คือประเด็นที่จะมาพูดวันนี้ นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าอืมขออาสิเว้าไว้เว้าอันนี้เนาะแต่ว่าข้อความที่เป็นพวกขั้นตอนเอกสารข่อยสิเขียนลงบล็อกเกอร์แล้วข่อยสิมาแปะลิงก์ให้เด้อพี่น้องพร้อมกับลิงก์ไอ้กฎหมายต่างๆ เนาะระบุ เอ็ม สอง เนี่ยยกเลิกประกันสังคม เอ็ม สาม นั่นก็คือยกเลิกสัญญาจ้างนะคะ เอ็ม สาม ก็เปรียบเสมือนใบหย่าจากนายจ้างเก่านะคะ มีคำถามบอบอมีสิลงเด้ขึ้นไวมาไวเด้เนี่ย ไปแล้วนะ ไม่มีคำถามลงเลยมาไวไปไวลงฟาดฟาดจวดจัดฟาดบึ้มค่ะ สรุปแล้วใครมีปัญหาอะไร เรื่องพวกนี้มันมีขั้นตอนง่ายๆ ง่ายมากนะคะ มันไม่ได้ยุ่งยาก ถ้ามันจะไม่ยุ่งยากถ้าอะไร ถ้าพนักงานจบกับนายจ้างเก่าอย่างถูกต้องสมบูรณ์ และยื่นทุกอย่างภายในระยะเวลา อันนี้จะไม่ติดขัดประการใดสองแล้วที่กรณีติดขัดคือหนึ่งแหละ ก็เคยพูดไปว่า อันพนักไอ้ลูกจ้างนะ นายจ้างเก่าแจ้งลาออกจากจากประกันสังคมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วตัวเองยังไม่ไปยื่น ว่าเป็นคนตกงานยื่นเป็นคนว่างงานไม่ติดต่อไอ้สำนักงานจัดหางานปุ๊บปั๊บไม่หาสะไม่สามารถหานายจ้างจ้างใหม่ได้ภายในสามสิบวันอันนั้นเป็นปัญหาถ้าคุณไปได้นายจ้างใหม่หลังจากนั้นน่ะ ยังไงก็ตามระบบก็ต้องค้างและก็ต้องเช็คนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะพิมพ์ลงบล็อกเกอร์นะเดี๋ยวจะมาแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะไปอ่านลิงก์ใต้ข้างล่างนะ ค่อยอาจจะเวลาค่อยเว้าก็สิเว้าไปวนไปวนมาเนาะด้วยวิธีนะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมไปแล้วบ๊ายบาย